ครับผมก็ย้อนกลับมาครับกลับมาที่ ครับผม นักร้อง
นักร้องรุ่นน้องครับ รุ่นน้อง
น้องใหม่
รุ่นน้องครับรุ่นน้อง
ก็จะแนะนำให้ท่านผู้เกียรติได้รู้จักกับดาวรุ่งดวงใหม่ซึ่ง
รุ่นน้องครับ
ร้องเพลงในยุค sixty ครับ
รุ่นน้องเลย
โอ้โหหายากนะฮะ
น้องใครครับ
น้องแม่
น้องแม่ผม แกเป็นน้องแม่ผมครับ ขอเชิญพบกับพี่หน่อยครับคุณสิริมาสุนทรรังสี
สวัสดีค่ะ อะไรน้องแม่ มันมันมากไปก็ดูดูลักษณะคุณว่าหน้าใครอ่อนกว่ากัน อืมเป็นพยานไว้เถอะ
ไปหน่อยหน้าอ่อนแต่หน้าหน้าปัญญาอ่อน
<laughs>
เขาเรียกผมเขาเรียกผมว่าล็อกหน้าย่น
โอ้โห วัน <laughs> วันนี้นะคะมองไปแหมเห็นลางๆรู้สึกก็หน้าคุ้นๆกันเยอะเลยนะคะ
แก่ทั้งนั้นน่ะ
คือเราก็ไล่เลี่ยกันทั้งคนดูคนเล่น
เขาบอกว่าเขาบอกเฮ้ยนี่หอประชุม เอ ยู เอ หรือสถานพักฟื้นคนชรา
เรียกว่าเป็นแคร์แล้วเนี่ย
โอ้โห เดี๋ยวเขาเอ้ยหอประชุม เอ ยู เอ นึกว่าสถานพักฟื้นคนชรา ดูมันว่าพวกเรา
อ่าเป็นไงฟังเพลงกันดีกว่า You will never know how love can be so sweet till you learn how to love me. My baby looking sad and shy, though I know he was satisfied. He's just standing there, look at me. With the flame in his eye, I see what you will never know how love can be so sweet till you learn how to love me. Some men try to reach the moon, and I'm sure they will be there soon. He's just standing there, look at me. With the flame in his eye, I see what you will never know how love can be so sweet till you learn how to love me. ใครตอบได้ขึ้นมาเลยนะฮะ My baby looking sad and shy, and I'm sure he was satisfied. He just standing there, look at me, with a flame in his eye. I see whoa, you will never know how love can be so sweet till you learn how to love in me. Some men try to reach the moon, and I'm sure they will be there soon. He's just standing there, look at me, never knowing how much I see. But you will never know how love can be so sweet till you learn how to love in me. Ooh, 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 ooh. ขอบคุณค่ะ
อ่า
ก็หวังว่าหลาย ๆ ท่านคงจะจำได้นะคะ เพราะว่าเพลงนี้ไม่เคยได้ยินมานานมากแล้ว เพราะไม่มีใครร้องนะฮะ
มีคนไทยแต่งเองครับ
นี่ก็ไปขุดไปขุดแผ่นมานะคะ แบบว่าสแครชมากเลยแบบนักดนตรีต้องมาแกะ คือ จะกระโดดไปเรื่อยๆนะ
ไม่ไม่ใช่แก่แค่นี้ก็สกัดนะ
กว่าจะแกะออกมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ดีใจนะคะที่ได้นำผลงานของเพื่อนรักที่ล่วงลับไปแล้ว คุณแอนนี่แห่งวง The Cat นะคะ หวังว่าทุกท่านคงจะระลึกถึงเธอนะคะ